ครับเอากราบสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ลาวหญิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนลครับหลังจากใช้เครื่อง <laughs> ตัดหญ้านะครับเนาะ สั่งซื้อมาก็โอเคอยู่นะครับเนาะเครื่องเล็กๆครับ ห้าหกร้อยบาทนะครับเนาะ ประหยัดเวลาไป ได้เยอะเลยครับนี่ ตัด บริเวณ โต๊ะ นั่งเล่นนะครับหน้าบ้าน โต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้านนะครับเนาะ ครับ บริเวณสวนหย่อมหน้าบ้าน หลังจาก ช่วง สามสี่วันที่ผ่านมานะครับเนาะฝนก็ลง นั่นอยู่ยังไม่ได้ทำความสะอาด ตัดแต่งนะครับพวกดอกไม้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับฝนเริ่ม จะห่างๆนะครับก็เลย ทดลองเครื่องตัดดูนะครับเนาะ ครับ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรบานเย็นหรืออะไรนี่ ยาดม เขาเรียกดอกอะไรนี่ คุณนายตื่นสายโอ้ คุณนายตื่นสาย ดอกคุณนายตื่นสายโอ้ อืม สายหน่อยดอกเขาจะบานนะครับเนาะเลยเรียกคุณนายตื่นสาย ครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับเนาะ ครับ เล็มหญ้า ช่วย ช่วงหน้าแล้งครับเจอ เจอบุ้งนี่ครับ กัดกิน กินตายก็มีนะครับเนาะ มีโอกาสได้ ตัดแต่ง สวนหย่อมหน้าบ้าน <laughs> หลังจาก หน้า ร้อนนะครับเนาะโอ้อากาศนะครับเนาะแดด ต้นไม้แทบจะไม่รอด นี่ครับสวนหย่อม ครับสวนหย่อมสวนหย่อมสวนหย่อมนะครับเนาะ เครื่องตัดหญ้าเล็กๆก็ทุนได้เยอะนะครับเนาะใช้แบตเตอรี่ ครับ โฆษณาใน ช่อง YouTube นะครับ <laughs> ลองสั่งมา ใช้ดูครับโอเคเลยครับเนาะ มีแบตสองก้อนนะครับ ก้อนเดียวยังไม่หมดแบตนะครับที่ชาร์จเต็มแล้วนะครับก็ ตัดบริเวณหน้าบ้านเสร็จนะครับเนาะ แป๊บเดียวนะครับเร็วอยู่ แต่ใบพลาสติกครับหักไปแล้ว สามสี่ใบ ครับก็ให้มาห้าใบเหลืออยู่ใบเดียว <laughs> ใบหลังเราต้องใช้ เป็นใบเหล็กนะครับเนาะใช้เป็นใบเหล็กก็โอเคอยู่ ครับ ตัดเสร็จ ตะไคร้ หน้าบ้าน มีพริก พริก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 ขี้หนู พริกขี้หนูป่าบ่นี่ ขี้หนูป่าเผาแดง เอามาปลูกไว้ กำลัง เริ่มงามแล้วครับกำลังเริ่มงาม เผาแดง ได้ดู ต้นมะนาวหน้าบ้านนะ หลังจาก อากาศ แรงร้อนนานครับเนี่ย กำลังออกดอกนะครับกำลังออกแล้วก็เริ่มติดผลนะครับเนาะ มะนาว ครับเริ่มแล้วครับนี่ เริ่มดกแล้วเริ่มดกแล้วครับ มะนาวหน้าบ้าน มีอยู่สองต้น มีอยู่สองต้นกับกำลังดกกำลังดก กำลัง หน่วยออกเยอะแยะมากมายครับดอกก็กำลังนะครับ ต้นนู้นนะครับ หน่วยเยอะเลยครับ เจอฝนเขาให้ เจอฝนเขาให้นะครับ <laughs> สองวันติดแรงๆนะครับเนาะนี่สดชื่นดอกเริ่มกระจายเลยครับนี่ ผลก็เริ่ม ใหญ่ขึ้น ชีหูเสือ ผักชีหูเสือนะครับเนาะไว้ต้ม อึ่งต้มกบ ต้มต้มกบนะครับเนาะ โอ้ กำลังออก ดกอยู่เด้ครับเนาะ ครับ มะนาวกำลังดก มะนาวกำลังดกเลย อันนี้เป็นน้ำหมักครับน้ำหมัก น้ำหมัก ชีวภาพ เอาไว้รดผักรดต้นไม้นะครับเนาะ นี่ กวกมรกตบ่กวกมรกต ต้นข่อยครับเดี๋ยวอีกหน่อยจะตัดแต่งนะครับต้นข่อย โอ้ เมฆฝนก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับเนาะแต่ก็ยังไม่ยังไม่หนา ครับไม่ ไม่ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่านะครับเนาะ <laughs> หลังจากหนักมาสองวัน <laughs> ครับ มันก็เริ่มมีมาอยู่ แต่ก็ไม่เยอะนะครับเนาะ กับวันนี้วันเกิดลาอุ๋งอิ๋งเนาะโอ้ หลายท่านก็ได้ดูคลิปได้ดูไลฟ์สดนะครับเนาะของ ช่องพ่อเอกแม่หน่อยนะครับเนาะ แล้วก็อีกหลายๆช่องนะครับเนาะ เกี่ยวกับลาอุ๋งอิ๋งไปทำบุญวันเกิด นะครับสิบแปดปีแล้วนะครับเนาะลาอุ๋งอิ๋งก็เป็นสาวแล้วตอนนี้ครับลูกสาวเขา ครับเฮงๆปังๆนะครับงานรุ่งๆเงิน ไหลมาเทมานะครับเนาะ เจริญรุ่งเรืองไปหน้า เป็นสตาร์ของเมืองไทยนะครับในสาย ลูกทุ่งอีสานเฮาครับเนาะ ดีใจนำ ครับ พ่อแม่ เอฟ ซี ก็น่าจะภูมิใจปลื้มใจครับ ฝากไปถึง ลาอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ Happy Birthday นะครับเนาะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนรวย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 เฮงเฮงนะครับเนาะครับสำหรับ ช่วงนี้ก็ไลฟ์นี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนล นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคอมเมนต์ เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ